ครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ผมอยู่กับน้องๆหน่วยกู้ภัยอยู่กับติงลี่นะครับวันนี้ <laughs> วันนี้กู้ภัยกับนักข่าวมาอยู่ด้วยกันนะครับนี่ครับโอ้โหตัวเบ้อ สงสัยจะขึ้นมาเหนือน้ำอ่ะไออันนี้เขา อันนี้เขาเรียกตัวตะกวดอ๋ออ๋ออันนี้ครับท่านผู้ชมนะครับน้องกู้ภัยบอกว่าเป็นตัวตะกวดนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเงินตัวทองซึ่งวันนี้เขา หลุดออกมานะครับสงสัยน่าจะมาเบิกเงินน่ะน้ำท่วมนะครับเนื่องจากว่า เนี่ย เขาจะอยู่หน้าธนาคารออมสิน สงสัยน่าจะ น่าจะมาเบิกเงินตอนน้ำท่วมมานะครับตอนนี้น้องๆหน่วยกู้ภัยก็กำลังมานะครับ กำลังมา เพื่อจะเอาเขาไปปล่อยนะครับคืนสู่ธรรมชาติหลังจากที่ นะครับ นะครับมา เดี๋ยวมันจะงับไหม อ่ะนะครับวันนี้ก็มาช่วยน้องๆช่วยกู้ภัยเอาวันนี้จริงวันนี้ครับมาดูจริงมาดูจริง มาดูจิงลี่ในอีกบทบาทหนึ่งนะครับจาก ขายพ่อค้าขายถั่ววันนี้จะมา จะมาจับน้องตะกวด โอ้นอนแลบลิ้นด้วย นะครับนี่คือภาพสดๆนะครับในเวลานี้ที่ นะครับ ตัวอย่างใหญ่ตัวนี้น่าจะประมาณสามสี่สิบโลนะครับเนี่ย นะครับตอนนี้ แล้วอย่างนี้เราเอาไปปล่อยไหนนี่ เพื่อไปไว้ศูนย์ก่อน
ครับ เราหาที่ปล่อย
โอ้ครับ ตรงนี้ก็ นะครับนี่คือนะครับนี่คือภาพสดๆในเวลานี้นะครับท่านผู้ชม นะครับที่น้องๆหน่วยกู้ภัยกำลังจะมานำตัวเงินตัวทองซึ่งเขาหลุดออกมาจาก หน้าธนาคาร ออมหน้าธนาคารออมสินนะครับนี่เลยครับนี่ผู้ชำนาญการของเราตัวใหญ่มากครับท่านผู้ชมดู อ้วนบึกเลย นะครับซึ่งน่าจะมาเบิกเงินนะครับพอดีว่าธนาคารเขาปิด เนี่ย
หน้าหน้าเพื่อนเกษตร ใหญ่กว่าตัวนี้
โอ้โห
นะธนาคารออมสินพอดีเลย
ครับสงสัยเขาจะมาเบิกเงินนะเนาะพอเห็นว่าน้ำท่วมอ่ะพวกนี้ <laughs> หูใหญ่มากครับท่านผู้ชมดูเนี่ยครับที่หางนะครับนี่จริงที่เรากำลังจะหาทางมัด นะครับนี่ท่านผู้ชมนะครับดูให้ดีนะครับว่าห้ามลอกเลียนแบบนะครับอันนี้จะเป็นของเจ้าหน้าที่เขาเขาผ่านการฝึกฝนแล้วก็การจับมานะครับห้ามลอกเลียนแบบอันนี้อันนี้เป็นการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยกู้ภัยนะครับซึ่ง น้องๆนะครับหรือประชาชนทั่วไปห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะครับเนื่องจากว่า เขาตัวใหญ่เนื่องจากว่าจะจะเกิดอันตรายได้นะครับอันดับแรกนี่ก็คือตอนนี้คือจะมีการมัดขา นะครับมัดขาก่อนนะครับ นี่ครับนี่คือภาพสดๆในเวลานี้นะครับที่ พี่ๆหน่วยกู้ภัยเขา กำลัง จะนำตัวตะกวดนี่ครับดูมัดอย่างฝีมือเลยนะครับนี่คือ การทำงานอย่างที่เขาฝึกฝนมาน้องๆห้ามลอกเลียนแบบนะครับจะเกิดอันตรายได้นะครับเพราะตัวเขาใหญ่เขาจะกัดเอา นะครับ
ใช่ใต้ขาฝั่งนู้น เนี่ยนะ
ดูนะครับนี่คือภาพสดๆนะครับที่เขาหลุดมาแล้วก็ นะครับเจ้าที่หน่วยกู้ภัยก็กำลังจะ นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเนื่องจากชาวบ้านเขากลัวนะครับเนื่องจากว่าตัวใหญ่นะครับนี่ก็คือการทำงานนะครับอย่างมีระบบแล้วก็ ทำงานอย่างระมัดระวังนะครับเพื่อมาให้ ตัวตะกวดเขาได้รับอันตรายนะครับรอยปากมีเลือดนะครับนี่ก็
จับพัด
นะครับ
ไม่งั้นไม่อยู่เออ
นะครับ นะครับนี่คือการทำงาน
ไปคนละทางกันเลยนี่ มัดก่อน
นะครับ คาดว่าตัวนี้เขาจะมาเบิกเงินนะครับเนื่องจากว่าน้ำท่วม ก็คงจะมาเบิกเงินไป เอาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวครับจะจังมัดตัวนี้ก่อน
มัดเลย
นะครับนี่คือ
อ่ะรอดไหม นั่นแหละพันธนาการยังไง
นะครับ
แต่เราเก็บเล็บหน่อยก็ดีนะ เมื่อกี้บ่อยโย่งบ่อยโย่งไปเอาไม้ก่อนมันก็มาตัวเปล่าไอ้เหี้ย
น่ะ
มาตัวเปล่าแล้วจับเหี้ยได้ที่ไหนล่ะ
เออลูกไม่เอาแล้วเดี๋ยวเขาจะเอา นะเขาจะเอาไปปล่อยนะลูกนะไม่ได้เอา เออ จริงที่เอาขึ้นไหนขั้นไหน เรียกกู้ภัย